สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีธนูทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่อง หมอหนิง Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีธนูในช่วงที่ดาวพระศุกร์จรเข้าสู่ภพเรือนราหูก็คือภพเรือนสหัชชะนะคะ ในบ้านราหู ศุกร์ร่วมราหูหมายถึงความมีเสน่ห์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเมื่อดาวพระศุกร์ร่วมกับดาวพระราหูที่อยู่ในภพเรือนสหัชชะจะส่งผลอะไรกับชาวลัคนาราศีธนูบ้าง แล้วก็ดาวพระศุกร์ยังได้ตำแหน่งดีด้วยนะคะ ได้ตำแหน่ง ปฐมเกณฑ์สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ก็คือศุกร์เป็น3แก่ลัคนาได้ตำแหน่งดี มีเรื่องของออร่า มีเรื่องของเกณฑ์เนื้อหอมมากๆในช่วงนี้อาจจะมีคนมาชอบเยอะ อาจจะมีคนมา เหมือนกับตัวของคุณจะดึงดูดในเรื่องของคนที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้จะเป็นทั้งคนที่เข้ามาชื่นชม เข้ามาให้กำลังใจหรือ มีคนมาชื่นชอบคุณมากๆนะคะ ในช่วงเวลานี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกับไพ่ทาโร่ว่าจะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีธนูอีกบ้างนะคะ ในช่วงที่ดาวพระศุกร์จรร่วมราหูอยู่ในภพเรือนสหัชชะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีธนูบ้าง จะย้ายในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 4 มีนาคมนะคะ ว้าว การได้ดังใจ 1ถ้วยขึ้นมา การได้รับสิ่งดีๆนะคะ ตัวตนของคุณ 1ถ้วยคือการได้รับของขวัญของรางวัล สิ่งที่ถูกใจ แล้วก็ The Wheel of Fortune มันถึงเวลาที่คุณควรได้รับโอกาสใหญ่ แล้วก็ดวงชะตากำลังก้าวเข้าสู่ขาขึ้น ได้รับสิ่งดีๆ เมจิกเชียน การเริ่มต้นกับวัฏจักรใหม่ บางท่านก็ เกิดความรักครั้งใหม่ก็ได้นะคะ เพราะว่า Magician ก็คือมันเหมือนปาฏิหาริย์เนาะ บางท่านก็เหมือนกับสัมผัสได้กับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงชะตาเหมือนคุณรู้สึกได้อะค่ะ ว่าคุณจะได้รับสิ่งดีๆ intuition ภายในของคุณมันเหมือนสัมผัสได้ถึงสิ่งดีๆที่กำลังเข้ามา โอ้โห หนึ่งดาบ หนึ่งถ้วย หนึ่งดาบ ราชาถือเหรียญ ความมั่งคั่ง ว้าว 10ถ้วย ปาฏิหาริย์กำลังเข้ามาสู่ชีวิตของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ Emperor เด็กถือเหรียญ แฮงแมน 8ถ้วย 8ถ้วยไม่ได้เป็นสิ่งที่ เลวร้ายสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ มันเป็นเหมือนกับว่าคุณได้เจอเส้นทางของคุณแล้วในช่วงเวลานี้ สิ่งที่คุณรอคอยมานาน หรือคุณได้ตระหนักรู้ตื่นรู้กับการใช้ชีวิตที่ยาวนานมากๆ บางท่านเจอบททดสอบที่ยาวนานเนาะ แฮงแมนก็คือแบบ เหมือนคุณมองเรื่องยากๆ หรือความทุกข์ต่างๆที่คุณเผชิญมาเป็นเรื่องง่ายๆมองในมุมมองใหม่ ปรับเปลี่ยนมุมมองตัวเองหรือ มันตรงกับชีวิตก็ได้ คุณเหมือนกับว่าเจอเส้นทางของตัวเองอะมองอะไรที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็มีความสุขได้ แล้วก็คุณผ่านเรื่องราวมาเยอะอย่างที่บอก คุณเหมือนกับว่า ไม่ค่อยจะมีความทุกข์สักเท่าไหร่ในช่วงนี้เนาะ เพราะคุณทุกข์มาเยอะอะคุณก็เลยรู้สึกว่า ชีวิตโลกมันก็เป็นแบบนี้แหละ มันก็มีทั้งทุกข์ทั้งสุข ตอนนี้คุณก็เลย หาความสุขใส่ตัว แล้วก็ไม่ได้เอาใจไปผูกติดกับอะไร คุณแค่เรียนรู้มันไป ทำตามวัฏจักรของโลก โลกหมุนไปทางไหนคุณก็ไปทางนั้น ไม่ได้ค้านกับกระแสโลก ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกผิดกับตัวเอง รู้สึกต้องสู้ต้องลุยกับชีวิต ทำไมมันยากเหลือเกินชีวิตของเราอะไรประมาณนี้ มันเป็นความกดดันให้กับตัวเอง แล้วก็ความกดดันกับสิ่งที่มันเข้ามา มันก็เลยรู้สึกว่าอะไรมันยากไปหมด แต่ตอนนี้เหมือนคุณคิดใหม่ทำใหม่ ปลงกับมัน ปล่อยวางกับมัน มันทำให้คุณได้อะไรมาง่ายๆ เมื่อคุณไม่วิ่งหามัน มันก็เลยเข้ามาหาคุณแทน เพราะว่าหมอหนิงเห็นถึงความโชคดีที่กำลังเข้ามา แต่คุณก็เป็นคนที่สุดมาก่อนเนาะในเรื่องของความยากลำบาก ตอนนี้เหมือนกำลังถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เรื่องของความสุข ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานชีวิตที่มันพร้อมในทุกๆมิติของคุณ เพราะคุณ ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้อง สำเร็จอะไรมากมาย แต่ขอให้มีความสุขกับสิ่งที่ทำ เพราะหมอหนิงเห็นถึงการรักตัวเอง แล้วก็เส้นทางชีวิตของคุณอาจจะไม่เหมือนชาวบ้านเขา แต่มันเป็นความสุขในรูปแบบของคุณ แล้วสิ่งดีๆมันก็เลยเข้ามา หมายถึงว่าคุณอาจจะได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ เป็นเรื่องของการเป็นหัวหน้า การเป็นเจ้านาย การเป็น คนที่ทรงอำนาจมากๆในช่วงเวลานี้ มีคนเชื่อถือเชื่อฟัง พูดอะไรทำอะไร มีคนเคารพยกย่อง เหมือนเชิดชูในตัวคุณมากๆอะค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่จับต้องได้ในเรื่องของ โลกวัตถุที่คุณควรได้ บางท่านอยากได้สิ่งนี้มานานแต่ไม่เคยได้พยายามเท่าไหร่ก็ไม่สามารถจะครอบครองได้แต่ตอนนี้หมอหนิงเห็นถึงการร่ำรวย การได้ในสิ่งที่ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะได้แต่มันได้ความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยการมีเงินทองมันกำลังหลั่งไหลเข้ามาเพราะว่าโชคก้อนใหญ่กำลังมา เงินก้อนใหญ่กำลังเข้ามา ความสำเร็จต่างๆกำลังเข้ามานะคะเพราะว่าหมอหนิงเห็นถึง ความสุขที่กำลังเข้ามาหาคุณการได้รับอะไรที่มันเซอร์ไพรส์คุณมากๆ Magician นะคะมันเหมือนพรมันเหมือนปาฏิหาริย์มันเหมือนสิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้มันก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันในไพ่ทาโร่ว่าจะบอกอะไรกับคุณอีกนะคะ เด็กถือดาบ คุณมีไอเดียมีหัวคิดมี ทักษะความรู้ที่ดีแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงเนาะแล้วก็มีอีโก้ตาแต่คุณก็เชื่อในหลักของความถูกต้อง อยู่ในศีลธรรมอยู่ในความถูกต้องอยู่ในกฎระเบียบด้วยแล้วก็เป็นผู้ให้เป็นคนที่มีเมตตากรุณาสูงถึงคุณแบบบางครั้งอาจจะแบบความคิดสุดโต่งไปบ้างแต่คุณก็ยังอยู่ในกรอบของศีลธรรม ไม่ได้ทำในสิ่งที่มัน ไม่ดีอะค่ะ มันก็เลยส่งเสริมเนาะเหมือนคุณก็เป็นผู้ให้ด้วย มันก็เลยได้รับกับสิ่งที่คุณไม่คาดฝัน มอร์นิ่งเห็นถึงการเติบโตในชีวิตของคุณในช่วงนี้การได้เงิน ชีวิตที่มันเคยอัตคัดหรืออะไรที่มันได้มายากๆมันจะได้ง่ายมันจะได้ดั่งใจ แล้วก็ คุณเหมือนจะถูกอุปถัมภ์ด้วยนะหมอนิ่งเห็นจากไพ่ขึ้นมาเนาะ คุณจะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณบางท่านก็จะได้ในเรื่องของการขยับขยายการต่อยอดธุรกิจการงานหรือการเงินที่มันจะขยายตัวหรือใครที่แบบหาเงินยากๆมันจะได้ง่ายขึ้น แล้วก็บางท่านก็อาจจะถูกอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่เจ้านายในช่วงนี้โดดเด่นมากๆนะคะ เหมือนกับถึงเวลาค่ะ เพราะว่า The Wheel of Fortune ขึ้นมามันเป็นจังหวะชีวิตของคุณมันเป็น timing ของคุณที่คุณควรได้จากการที่คุณเฝ้ารอมานานจากการที่คุณพยายามมานานเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของงาน งานบางท่านอึดอัดมานานเนาะรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมมานานถูกกดขี่ถูกกดดัน เหมือนกับโดนเป็นแบบ ถ้าเอาพูดตามหลักก็คือ โดนกระทำมานาน พร้อมที่จะ เหมือนกับคุณพยายามนะที่จะให้มันดีแต่มันเหมือนจังหวะเวลามันยังไม่ได้เนาะมันก็เลยแบบ ผู้ใหญ่ไม่ค่อยเห็นนะ ทำอะไรจริงๆแล้วคุณเป็นคนทำอะไรละเอียดรอบคอบนะแล้วก็เป็นคนทำอะไรด้วย ด้วยสิ่งที่ทำแล้วมันดีอ่ะมันดีกว่าคนอื่นอ่ะแต่ ผู้ใหญ่เจ้านายไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับคุณ ตอนนี้เหมือนคุณจะได้รับนะคะ Magician ผลงานของคุณมันเริ่มโดดเด่น หรือมันโดดเด่นมานานแล้วแหละแต่เขาไม่เห็น ตอนนี้เหมือนกำลังถูก อะไรที่มันปกปิดไว้อะไรที่มันคลุมเครือเหมือนเมฆที่มันปิดบังคุณไว้อำพรางคุณไว้ตอนนี้ มันถูกขจัดปัดเป่าดวงมันก็เลยดีขึ้นหรือสิ่งที่คุณทำมันกำลังเห็นผล ของความสำเร็จการได้รับความยุติธรรมสิ่งที่ไม่ใช่ที่คุณโดนกระทำมันกำลังเผยความจริงให้คนอื่นได้เห็นได้รับรู้ ใครที่ทำอะไรคุณก็จะได้รับผลกรรมนั้นเหมือนกัน หมอหนิงเห็นถึง โอ้มงลง มีโอกาสมากๆที่คุณจะเฮงจะปังในเรื่องของการงาน เหมือนช่วงนี้คุณทำอะไรไปก็พูดอะไรมีคนเชื่อถือเชื่อฟังทำอะไรมีคนคล้อยตาม คุณเป็นผู้นำมากๆในช่วงเวลานี้ อะไรที่มันเคยถูกกดดันเคยถูกข่มเหง อยู่ในบทของการถูกโดนกระทำ มันมีความเบื่อหน่าย มีปัญหาอะไรมาก็โยนมาให้คุณตลอดเนาะตอนนี้เหมือนคุณเป็นผู้นำอ่ะเป็นคนใหม่ที่มีสิทธิ์มีเสียงพูดอะไรมีคนเชื่อถือเชื่อฟัง แล้วก็คล้อยตามในสิ่งที่คุณ ได้วางแผนหรือจัดการหรือวางรากฐานอะไรไว้มีคนทำตาม แล้วก็ ดูจะถูกเอ็นดูจากผู้ใหญ่เจ้านายด้วย เหมือนสิ่งต่างๆมันกำลังแบบอะไรที่มันซุกๆอยู่ใต้พรมมันได้เผยออกมา ความเก่งความเฮงของคุณหรือ ความสามารถต่างๆของคุณมันถูก ได้รับความสำคัญได้ถูกเล็งเห็น ใครที่ตกงานจะได้งานนะคะมันเป็นโอกาสของคุณคุณรอคอยจังหวะนี้มานานแล้วความเฮงความปังกำลังมาชีวิตกำลังจะ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากๆแล้วก็ใครที่ทำงานอิสระช่วงนี้คุณจะได้รับข่าวดีนะคะการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นหรือบางท่านออกจากงานเป็นเจ้าของกิจการ เริ่มได้มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ก้าวเข้าสู่ การถูกสนับสนุนบางท่านเจอกัลยาณมิตรดีเข้ามาส่งเสริมเกื้อหนุนช่วงนี้คุณจะเนื้อหอม จะมีคนเข้ามาหาคุณเยอะค่ะแล้วก็ The Lover จะมีคนชอบในผลงานของคุณผลงานของคุณบางท่านอาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์อาจจะเป็น ยูทูบเบอร์หรือต่างๆ มีเกณฑ์นะคะที่คุณจะเฮงจะปังมากๆ มีคนชื่นชอบในผลงานมาติดตามผลงานคุณมากขึ้น หรือทำอะไรไปมันมีความเฮงอะค่ะ มันมีความเฮงความปังกันได้เฉลิมฉลอง แล้วก็มีคนรักคนชอบด้วย ก็มันเป็นจังหวะ มันเป็นเวลาของคุณนะคะ ที่คุณรอคอยมานานเนาะ Hanged Man คือการอยู่ในการแบบ ต้องรอคอยอะไพ่ Hanged Man ก็คือการรอคอย แต่ตอนนี้คุณไม่ต้องรอแล้ว มันประสบความสำเร็จให้เห็น เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของการเงิน การเงินได้ดั่งใจนะคะ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู การเงินเหมือนจะได้ เรื่องของข้อตกลงที่ดีบางท่าน เหมือนการเงินมันเงียบมานานเนาะ ตอนนี้กำลังได้รายได้เข้ามาเยอะขึ้น หรือคุณอาจจะทำงานมากกว่าเดิม หรือใช้ความคิดในการหาเงินหาทองมากขึ้น มากกว่าหนึ่งช่องทาง เพราะหมอหนิงเห็นถึงความรู้ความสามารถของคุณ Hermit ก็คือเป็นผู้รู้ แล้วก็เป็นครูบาอาจารย์บางท่านก็อาจจะเปิดสอน เปิดคอร์สต่างๆ หรือใช้ทักษะความรู้ความสามารถของตัวเอง หาเงินหาทองได้มากในช่วงนี้นะคะ คุณจะได้รายได้มากกว่า1ช่องทาง 2เหรียญคือการได้รับเงินหมุนเงินหรือเงินเข้ามามากกว่า1ช่องทาง การเงินฟื้นตัวดีมากๆค่ะในช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงที่ได้รับเนาะ ก็สิ่งต่างๆมันได้เหมือนกับว่า มันถูกตอบรับอะค่ะ มันก็เลยได้ในเรื่องของผลประโยชน์รายได้ต่างๆเข้ามา เป็นช่วงที่คุณจะได้ถูกดึงตัวด้วยนะ ช่วงนี้มีคนมาทาบทามมาให้ทำนู่นทำนี่เยอะไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับคุณอีก ชาวลัคนาราศีธนู โอ้โห ความบันดาล ความร่ำรวยการได้เงิน แล้วก็ดาวพระพฤหัสคุณจะได้อาจจะได้ทรัพย์สมบัติ จะได้ที่ดิน จะได้ทรัพย์สิน บางสิ่งบางอย่างที่ไม่คาดฝัน หรือบางท่านดาวพฤหัสอยู่ในภพเรือนปัตตนิ อาจจะได้คู่แท้ อาจจะได้คู่ที่อายุมากกว่า หรือ จะมีคนที่กระเป๋าหนักเข้ามาเกื้อหนุนคุณ อาจจะเป็นคู่รักก็ได้ หรืออาจจะเป็นคู่ค้าคู่หุ้นส่วน หรืออาจจะเป็นลูกค้ากระเป๋าหนักเข้ามาในช่วงนี้ก็ได้ ใครที่ทำการค้าการขายช่วงนี้การพูดของคุณจะดึงดูดคนเข้ามาเยอะด้วยนะคะ ชีวิตที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ พลูโตขึ้นมา แล้วก็ ความคิดความอ่านของคุณ ช่วงนี้คุณจะ บางท่านร่ำเรียนเนาะ ร่ำเรียนอะไรบางสิ่งบางอย่าง การต่อเติมความรู้ความสามารถของตัวเองเป็นเรื่องที่ดี มันจะทำให้คุณต่อยอดในเรื่องของการได้เงินได้ทองเข้ามา ชีวิตกำลังจะรีเบิร์ตเกิดใหม่นะคะ ราศีธนูขึ้นมา แล้วก็ เป็นช่วงจังหวะชีวิตขาขึ้นของคุณ คุณจะได้ขยับขยาย จะได้เดินทางการเติบโตในด้านของธุรกิจหน้าที่ของคุณ แล้วก็ Fortune ก็คือมันกำลังเกิดขึ้นเลย มันเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังหรือคาดการณ์หรือ คุณทำมันอย่างยาวนานแล้วอะค่ะ แต่มันยังไม่เห็นผล แต่ช่วงนี้มันกำลังส่งผลให้กับคุณ หรือความเฮงความปังมันกำลังเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณทำอะไร มีเกณฑ์จะได้รับโอกาสดี ข่าวดี โชคดีต่างๆที่มันเข้ามาหาคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของความรักกันบ้าง ความรักเป็นอย่างไร ไพ่จะบ่งบอกถึงความรักกับคุณไหม เพราะว่าดาวพระศุกร์ยังเป็นดาวเจ้าเรือนของความ ไม่ใช่ดาวเจ้าเรือน เป็นดาวพระศุกร์คือดาวของความรักได้ด้วยนะคะ คุณจะเจอความรักที่ดีนะคะ ทีมเวิร์คขึ้นมา จะเป็นคนที่เข้ามา support ว้าว แรงดึงดูด คุณจะได้รับความรักที่ดี การถูกเกื้อหนุน อาจจะเป็นคู่แท้คู่ soulmate ของคุณได้ด้วยนะคะ เพราะว่าดาวพระพฤหัสเล็งลัคนาเนาะ ความรักจากอดีตชาติ ความรักที่ ตามกันมาไม่รู้กี่ชาติกี่ภพ หรืออาจจะเป็นคนรักเก่าที่กลับมาก็ได้ โอ้ คุณจะรู้ได้ คุณจะรู้สึกได้ด้วยตัวของคุณใน intuition ของคุณ คนคนนี้จะมาพร้อมกับ ความรู้สึกดีๆ เข้ามาเกื้อหนุนชีวิตของคุณ หรือ มีความ มันเป็นอะไรที่บอกไม่ได้ เหมือนคุณเจอแล้วคุณจะรู้สึกได้เองว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่ บางท่านก็แบบว่า อาจจะเป็นอะไรที่ เคยพัดพรากกันไปก็ได้ มันเป็นในเรื่องของสามดาบขึ้นมาเนาะ อย่างที่บอกอาจจะเป็นคนที่เป็นคนจากอดีตชาติก็ได้ หรือเป็นคนเก่าๆที่เคย มีในเรื่องของการ ห่างๆกันไป หายๆกันไป หรือจบจากความรักครั้งนั้นกันไป แต่จะได้วนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือ คนคนนี้จะเข้ามาเป็นคนใหม่ไปเลยก็ได้ เข้ามาดามหัวใจ เข้ามา ฮีลใจคุณ เป็นคนที่คุณคาดไม่ถึง คนคนนี้ดูใจดีมากๆ เป็นผู้ให้คอย support คุณในทุกๆเรื่อง เป็นผู้สนับสนุนที่ดี แล้วก็โดดเด่นเป็นชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก หรือ เป็น ชาวธาตุดินก็ได้ค่ะ โดดเด่นก็คือชาวพฤษภนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน โอ้โห ช่วงแรกดูเหมือนดีเนาะแต่ว่า เหมือนคุณหนักใจอยู่เหมือนกันนะคะคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนรู้สึกเหนื่อยล้าเหมือนกัน คุณคิด รู้สึกกับเขาว่าเป็นคนสุดท้ายที่คุณจะฝากชีวิตแต่ มันยิ่งอยู่ยิ่งมีความทุกข์มีความกดดันต่างๆเข้ามาทำให้คุณต้องคิดใหม่แล้วมันรู้สึกท้อแท้เหมือนกัน เหมือนถูกกดดันเหมือนเป็นนกในกรงทองคุณอาจจะไป ดีลกับคนที่มีฐานะทางสังคมที่ดีหรือมีเงินมีทองแต่ว่ามันไม่มีความสุข หมอนิงเห็นถึงการพึ่งพากันในเรื่องของการเงินเนาะ เหมือนคุณอยากปลดแอกอ่ะคุณอยากมีความสุขอยากมีเพื่อนอยากมีวงสังคม แต่เหมือนคุณได้อยู่คนเดียวอ่ะเหมือนมีคู่ก็เหมือนไม่มีอะไรประมาณนั้นมันรู้สึกโดดเดี่ยว หมอนิงเห็นถึงการอาจจะได้ละทิ้งความสัมพันธ์นี้นะคะเพราะว่าดูคุณจะกลับมารักตัวเอง มีเกณฑ์ที่ อาจจะได้จบจากไปเจอคนดีๆก็ได้เพราะว่าวงสังคมคุณอาจจะเปลี่ยนไป คุณจะได้เข้าสังคมในสิ่งที่คุณต้องการ ความรักที่คุณต้องการก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อความรักความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์มีคู่เป็นอย่างไร โอ้สันโดษขึ้นมาเลยเนาะ ใครที่แบบรู้สึกโดดเดี่ยวเหงาๆไม่ได้รับการเติมเต็ม เหมือนกับว่า คุณทั้งคู่อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการเงินเนาะ มันก็เลยทำให้ความรักของคุณมันดูจืดชืดแต่ว่า ก็เดี๋ยวจะผ่านไปได้นะคะอะไรที่มันดูเงียบๆเหงาๆหรือไม่ได้รับการ support เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เหมือนกับเขา ให้คุณได้เรียนรู้ จะได้รู้ว่า ความรักต้องไปในทิศทางไหน ให้คุณกลับมาทบทวนเนาะชีวิตคู่ของคุณด้วย ให้คุณได้เลือก หมอหนิงเห็นถึงการ ตัดสินใจที่เด็ดขาด อะไรที่มันแบบ คลุมเครือหรืออะไรที่มันเป็นปัญหาคุณจะได้เคลียร์กัน แล้วก็แต่ท้ายสุดแล้วมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะคะชีวิตใน ชีวิตคู่ก็กลับมา อยู่ในเรื่องของ ความสุขร่วมกันได้มีข้อตกลงที่ดีหรือมันเป็นการคบกันอย่างยาวนานเนาะมันก็เลยรู้สึกว่า มันเหมือนความรักมันจืดชืดอะแต่จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไร ก็ระวังนะคะช่วงนี้ เพราะว่าตัวของคุณเนื้อหอมเนาะอาจจะแบบเผลอใจได้ต้องระวังตัวเองด้วยเพราะมันมีเกณฑ์ที่ จะมีคนเข้ามารักมาชอบคุณหรือเข้ามารักมาชอบคู่ของคุณก็ได้เหมือนช่วงนี้ไพ่ขึ้นมาบอกว่าให้คุณ พัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางเดียวกันเอาอกเอาใจกันบ้างหรือดูแลกันหน่อย มันจะได้ทำให้ความรักมันไปต่อได้และมีความสุขมากขึ้น อะไรที่ยึดถือในความสัมพันธ์ อีโก้ตาต่างๆก็ต้อง soft ลงมามันจะได้ทำให้ชีวิตคู่มันไปในทิศทางที่ดีแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะคะเพราะว่าไพ่ Tower ขึ้นมา อะไรที่มันไปต่อไม่ได้มันมีเกณฑ์มากๆนะคะที่ถ้าคุณ ปล่อยช่องว่างไว้นาน มันมีเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์มันจะจบลงได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศี ธนูอีกบ้างในช่วงที่ดาวพระศุกร์เป็น ปทุมเกณฑ์เนื้อหอมของคุณ และดันไปแล้วยังเข้าไปอยู่ร่วมกับดาวพระราหูด้วย พระศุกร์กับพระราหูเป็นคู่รุ่มหลงด้วยนะคะ ก็ช่วงนี้ intention ไพ่ขึ้นมาบอกคุณเป็นที่หนึ่งขอให้คุณรักตัวเองเยอะๆไม่ว่าคุณจะเจอกับบททดสอบอะไรก็แล้วแต่ คุณรักตัวเองสิ่งดีๆกำลังเข้ามาหาคุณนะคะขอให้คุณโฟกัสกับตัวเองโฟกัสกับเป้าหมายสิ่งที่คุณคาดหวังชีวิตกำลังเปลี่ยนแปลงความรักกำลังดีขึ้นหรือตัวของคุณเองจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นสิ่งต่างๆที่ คาดหวังไว้มันกำลังจะเข้ามา บางท่านคาดหวังในเรื่องของการเงินบางท่านคาดหวังในเรื่องของความ โดดเด่นในเรื่องของการงาน เอาชนะศัตรูคู่แข่งแบบนั้นก็ได้มีเกณฑ์จะได้ในสิ่งที่คุณคาดหวังการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่า คุณทำเต็มที่คุณโฟกัสกับมันคุณ ทุ่มเทกับมันก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีนะคะการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็การถูกตอบรับในด้านดีการขยับขยายความสำเร็จในภายภาคหน้าที่หรือในตอนนี้เลยที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณเพราะว่าหมอนิงเห็นถึงดวงของคุณดีขึ้นมากๆการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้คุณมีความสุข ที่ไม่เคยได้รับมาก่อนก็ได้ในบางท่านนะคะก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอนิงได้ในทุกๆช่องทางนะคะทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมาแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ